สวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มีโช้คมา service นะครับ Ohlins นะครับ SR400 นะครับ เป็น gen แรกนะครับ gen แรกก็สร้างขายาวๆเอาไว้หลบบังโซ่นะ ซึ่งก็ บางคนก็ไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่มีฟังก์ชันการปรับใดๆเลย compression ไม่มี rebound ไม่มา gen ต่อมาก็จะพัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะเหมือนตัวสวีเดนแต่ว่ามันจะมาติดที่บังโซ่อยู่ มันจะยืดออกไปตรงนี้พอ gen 3มานี่ก็แบบ rebound compression นะ full adjust เลย ก็ใช้งานมานานนะครับ ตัวเนี้ยก็รั่วนะครับ รั่วก็ส่งมาซ่อมนะครับ ก็เป็นเลเวล2นะครับ รั่วข้างนี้แหละ แกนก็ยังดูดีอยู่นะครับ ถ้าแกนเป็นรอยไม่ต้องส่งมานะครับ สำรวจดูได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เสียค่าส่งมาฟรีๆนะครับ แกนเป็นรอยอย่าซ่อมนะครับ ร้านไหนบอกซ่อมได้อย่าไปสนใจนะครับ แกน 12 มิลนะครับ สมมติว่าเขาเอาไปกลึงเอาไปขัดนะครับ มันเหลือ 11.95 นะครับ ในขณะที่เรายังเอาซีลเบอร์ 12 ใส่อยู่นะครับ ยังไงมันก็รั่วนะครับ พูดให้ข้อคิดไว้นะครับ จะได้ไม่หลงกล เดี๋ยวนี้ทำการค้ามันก็แปลกนะ ผมเป็นคนโบราณนะครับ ผม ยึดถือสัจจะคุณธรรมนะครับ คนสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีหรอกนะ จากการที่รู้ๆเห็นๆกันอยู่นะ เอาของปลอมมาขายเงี้ย มันก็ไม่น่ารักแล้วเอามาพูดถึงเรื่องโช้คของเรานะอันนี้ก็เดี๋ยวถอดล้างนะครับ แล้วก็ service เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ อย่างเงี้ยเลเวล2แนะนำให้ซ่อมคู่นะครับ ซ่อมคู่นะก็จะ รับประกันให้ 6 เดือนนะครับ ถ้าแกน ตอนนี้ไม่เป็นรอยใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่ามันรั่วนะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีประวัติลูกค้าส่งกลับมาเคลมนะครับ พามาดูนะครับ นี่คือโช้คที่ไม่เคย service เลยนะครับ พอดี เพื่อนสมาชิกท่านนี้ เพิ่งจะมาเจอช่องของเรานะฮะ ก็มันชำรุดนะฮะก็ถือโอกาสส่งมาซ่อมนะครับ โช้คที่เปิด service อยู่ตามระยะนะ มันจะไม่เป็นขี้โคลนแบบนี้นะครับ มันจะใสนะครับ แต่ว่าน้ำมันมันจะเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้เป็นขี้โคลนเลยนะครับ ภายในก็ต้องล้างดูก่อนนะ ยังมองรอยไม่ค่อยชัด แต่เห็นก็เงาเงาอยู่นะ กลัวมันสึกหรอนะครับ ไม่ใช่อะไร ก็รื้อโช้คออกมานะครับเลเวล2นะครับ ก็ถอดเหมือนเลเวล1นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็มีการรับประกันเพิ่มขึ้นมานะครับ เลเวล1ก็รื้อแบบนี้แหละนะครับ ล้างนะครับ ท่อทางเดินน้ำมัน นี่ไม่ได้เป็นเหล็กตันนะครับ ข้างในเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อความนุ่มนวลนะครับ flow น้ำมันที่ดีแต่เลเวล1เนี่ยจะไม่มีการรับประกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วซึมเป็นแบบนี้ที่นะครับ โรงงานก็เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าโช้คใช้งานมาหลายหมื่นโลนะครับ ถ้าเกิดว่าโอกาสที่มันจะเสียมันเป็นไปได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ service เลเวล1เนี่ยจะไม่มีการรับประกันเกิดขึ้นก็เดี๋ยวเราประกอบตามมาตรฐานนะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่ น้ำมันเก่านะครับ แย่มากนะครับ เป็นขี้โคลนเลยนะครับ นี่ขนาดหายไปตั้งเยอะนะครับ พามาดูโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยนะครับ กดลงไปสุดนะครับ ปล่อยโช้คจะยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ตัวนี้กดมือเดียวไหวนะ เพราะว่ามันเป็นโช้คแบบโช้คคู่นะครับ ตัวนี้ แหมไม่อยากจะพูดเลย เจ้าของเก่าหรือเจ้าของปัจจุบันเนี่ยแหละเคยไปซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็ชุดซ่อมนี่ห่วยสับปะรังเคนะครับ น้ำมันเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนไฮดรอลิกเลยนะครับ ไม่ดีเลยอะแย่มากนะครับซีลก็คุณภาพไม่ดีนะครับซีลจีนนะครับ อะไหล่ภายในโช้คเนี่ย หายนะครับ ผมไม่ระบุแล้วกันนะครับ หายแต่ถามว่ามันมีผลไหม มันก็ไม่มีผลหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ครบเราก็ไม่ชอบใช่ไหมฮะเราเป็น mechanic นะครับ เราเป็นช่างเทคนิคของ Ohlins นะเราควรที่จะประกอบให้มันเป็นกลับมาเป็น Ohlins เหมือนเดิมนะครับ อยู่ๆทำแล้วมันไม่ครบอย่างเงี้ย ไม่สบายใจเลยนะครับ แต่ถามว่าโช้ค ทำงานปกติไหมก็ทำงานแหละนะครับ ก็มีความนุ่มมีความ หนึบนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ อะไหล่ซ่อมเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ทำงานด้วยเครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากให้เพื่อนๆ พิจารณานะครับ เข้าร้านที่มาตรฐานนะครับ อย่าไปเข้าร้านที่เขาเน้นเรื่องราคาถูกนะครับ หรือว่าเอาให้มันเป๊ะเลยก็ส่งกลับโรงงาน ส่งมาหาผมก็จะงานก็จะไวนะครับ 1-2 วันก็สามารถที่จะส่งกลับได้นะครับ เนี่ย นะครับ นุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ ตอนมานี่แย่มากเลยน้ำมันเนี่ยมันหมดสภาพนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมนะครับเลเวล2ก็คือการเปลี่ยนอะไหล่นะซีล O-ring นะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่เป็นแก๊สใหม่ test นะครับ กด นะครับรับประกันให้ 6 เดือนนะครับ service ด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับ แล้วก็น้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ แน่นอนนะครับ ก็ สนใจก็ส่งมาซ่อมแล้วกันนะครับ อย่าไปเป็นเหยื่อนะครับ แล้วค่อยมาเป็นลูกค้านะครับ ผมพยายามพูดอยู่เสมอนะครับ ร้านทำโช้คดีๆมีเยอะนะครับ ก็เลือกเอาเลือกให้ถูกกับจริตของตัวเองนะครับ ผมไม่ได้พูดว่าผมเก่งที่สุดอยู่คนเดียวนะครับ งานทำโช้คเนี่ย มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับทำไม่ดีก็รั่วนะครับ โกงลูกค้า โช้คก็รั่ว ใส่อะไรไม่ดีมาเงี้ยคุณภาพไม่ดีแข็งปักนะครับ แป๊บเดียวก็รั่วแล้ว น้ำมันโช้คนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับไฮดรอลิกนะครับ2 ปีเนี่ยมันไม่ควรที่จะเป็นขี้โคลนขนาดเนี่ยเราล้างสะอาดนะครับ ล้างสะอาด 2 ปีผ่านไปน้ำมันโช้คก็ยังคงสภาพของน้ำมันโช้คอยู่ เราไปหาดูคลิปเก่านะครับ ผมมี เคยทำไว้นะโช้คเซ็ตโช้คหน้า มีหลายยี่ห้อแหละนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนคันใหม่ซะก่อนนะครับ ก็ ผ่านไป 2 ปี 3 ปีนะครับ กลับมาเทออกมาก็ยังเป็นน้ำมันโช้คยังมี คุณสมบัติยังมีเค้าโครงของน้ำมันโช้ค Ohlins เหลืออยู่นะครับ ไม่ถึงขนาดว่าเป็นขี้โคลนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ